สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะก็มี Page of Cups 7 ถ้วย Page of Pentacles Knight of Pentacles 9 เหรียญ 3ไม้เท้านะคะ 4 เหรียญ 5 เหรียญ Wheel of Fortune 6 ไม้เท้า 10 ดาบ แล้วก็ Judgment นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะคะ มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เป็น 7 ถ้วยเนาะ มีงานเข้ามาเยอะแล้วตัวของคุณเองไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดีนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยดูสิจากไพ่นะคะ คุณมีเข้ามา 7 ถ้วยด้วยกัน และแต่ละถ้วยเนี่ย มีความสำคัญเนี่ยไม่เท่ากันเลยอะ่ะ คุณตอนนี้เพราะว่ามันมาทีเดียวอะ่ะ มันมาแบบ อย่างละ3อย่างละ4อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงก่อนดี 1 2 3 เพราะว่า ทุกสิ่งมันเหมือนเข้ามากองให้คุณคนเดียวแล้วมันมาในเวลาเดียวกันนะคะ คุณรู้สึกว่า <laughs> อยากอยู่ในฝันเหลือเกินนะ ไม่อยากตื่นขึ้นมาเจอความเป็นจริงนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องทำนะ งานแต่ละอย่างที่ต้องทำให้เสร็จในแต่ละวันเนี่ย มันช่างทำร้ายจิตใจคุณจริงๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า คุณเองอ่ะอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่รับผิดชอบงานซะส่วนใหญ่นะ ไม่มีใครที่แบบช่วยคุณได้เลยตอนนี้นะคะ หรือถ้าเขาช่วยอ่ะมันก็จะยิ่งทำให้แย่ขึ้น แล้วคุณเองอาจจะต้องแบบเอางานกลับมาแก้คนเดียวอ่ะ คือต่อให้เขาช่วยมันเหมือนยิ่งเพิ่มภาระให้คุณนะคะ ดูสิ จากไพ่นะคะ มันเป็นเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณทำทุกอย่างอยู่คนเดียว พยายามมากๆเลยอ่ะ ถูกทิ้งนะคะ เป็น isolation มากๆนะ ตอนนี้ดูสิ เป็นไพ่5เหรียญนะคะ แล้วคุณสู้อ่ะ คุณสู้จนแบบ หยดสุดท้ายจริงๆอ่ะ สู้จนคุณไม่เหลือเรี่ยวแรงอะไรแล้ว ทุกๆอย่างดูสิ10 ดาบนะคะ มาแทงอยู่ที่ตัวคุณอยู่คนเดียวเลยอ่ะ มันเหมือนคุณต้องรับภาระเยอะๆอะค่ะ ตอนนี้นะ คุณเองไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะคะ คุณรู้แหละว่า ทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือว่าทุกอย่างมันจะจบลง แต่คุณยังมองไม่เห็นนะคะ ช่วงเวลาที่โอเคเมื่อไหร่มันจะจบลงสักทีนะ บางคนค่อนข้างโชคร้ายค่ะ เพราะว่าดันไปเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานที่ไม่เก่งนะคะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้คุณต้องกลายเป็นคนที่ต้อง step up อะค่ะ คุณต้องเป็นคนที่ก้าวออกมาแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างคนเดียวเลยอะ เนี่ยต้องคอยสอดส่อง ต้องคอยแบบดูแล คอยตอบรับทุกอย่างเลยอะค่ะ เป็นไพ่สามไม้เท้าที่เข้ามาเนาะ คือตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนออกหน้าค่อนข้างส่วนใหญ่เลยอะนะ การงานนะตอนนี้คือ ถามว่าดีไหมมัน ขึ้นอยู่กับมุมมองมากกว่าคือถ้าในมุมมองของคุณอะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทุกอย่างมากองที่คุณอยู่คนเดียวเลยทำไมไม่มีใครช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยแต่ถ้าสมมติคุณมองในแง่ที่มันโอเคขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นแง่แบบ positive คือ ตำแหน่งคุณมีความมั่นคงนะไม่มีใครสามารถมาโค่นคุณได้เพราะว่าเหมือนคุณเองอ่ะมีความรู้แล้วก็คุณมีทักษะคุณมีความสามารถมากๆในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่แล้วมันเหมือนในบางคนนะคะในบางเคสเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนเดียวในแผนกหรือว่าคนเดียวในที่ทำงานที่รู้ว่าจะต้องทำยังไงมันก็เลยทำให้คุณสามารถคุมอำนาจนะคะสามารถที่จะนั่งอยู่บนโทรนตัวเนี้ย ได้โดยที่มีความมั่นคงแล้วคุณเองก็ไม่ต้องการให้ใครมาแย่ง position ไม่ต้องการให้ใครเนี่ยเข้ามาเป็นเหมือน ตัวตายตัวแทนหรือว่าเป็นเหมือนคนสำรองเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะคือคุณรู้สึกว่าถามว่าคุณ happy ไหมคุณ happy กับการที่เป็นคนสำคัญเนี่ยคุณ happy กับการเป็นคนสำคัญเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าต้องให้การยอมรับต้องให้การเขาเรียกชื่นชม happy นะคะคือ ตำแหน่งงานของคุณมันเป็นตำแหน่งงานที่คุณยังมีชื่อเสียงคนยกย่องนะคะแล้วก็ขนาดตัวหัวหน้างานหรือว่าใครหลายๆคนยังต้องเกรงอกเกรงใจคุณเลยอะ่ะเพราะมันได้เป็นไพ่6ไม้เท้าเขาที่ขึ้นมา6ไม้เท้าเขาพูดถึง victory นะคะเป็นการสำเร็จเนาะเป็นชัยชนะแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะคือใครเห็นเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องก้มหัวให้คุณดูสิคุณเป็นคนที่นั่งอยู่บนม้าส่วนคนอื่นๆน่ะเขาได้แต่แบบถือไม้แต่เขาไม่สามารถที่จะอยู่ใน position ของคุณได้แล้วบนหัวของคุณมีช่อ laurel นะคะ laurel ตัวนี้เนี่ยตามเขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ มนุษย์เลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยพูดถึงคนที่ได้ชัยชนะนะคะถึงจะได้ใส่ไอตัวช่อ laurel ขึ้นมาเนาะ เนี่ยค่ะคุณมีความสำเร็จมาพร้อมกับ skill ทุกอย่างเลยอะแล้วคุณเองก็ไม่ต้องการที่จะเสียมันไปเพราะว่าคุณรู้ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถนั่งได้อย่างมั่นคงตอนนี้เพียงแต่ว่าการงานของคุณมันค่อนข้างหนักมันค่อนข้างเหนื่อยแต่เราก็รู้สึกว่าคุณยังสามารถใช้ชีวิตแบบ slow life ได้นะ คุณยังสามารถทำไปแบบเรื่อยๆเอื่อยเฉื่อยได้คือไม่ได้ต้องรีบอะค่ะเพราะว่า มันเหมือนคุณเองมีสิทธิ์ที่จะต่อรองคุณเองมีสิทธิ์ที่จะบอกว่า กำหนด deadline ของตัวเองได้คือมันก็เป็นหนึ่งในโชคดีของคุณนะคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นเนาะแต่ว่า มันขึ้นอยู่แล้วแหละว่าคุณจะมองในมุมไหนคือถ้าสมมติคุณมองในมุมที่คุณเหนื่อยคุณไม่อยากที่จะทำต่ออันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะว่าเราก็เห็นว่าคุณเหนื่อยจริงนะคะแต่ว่าอยากให้มองในมุมที่มัน positive ด้วยว่าคุณยังกำชัยชนะอยู่อะค่ะตอนนี้แล้วคุณยังสามารถที่จะต่อรองได้ในขณะที่คนอื่นๆอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่ได้พูดเลยด้วยซ้ำนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีๆอย่างหนึ่งสำหรับคุณ แล้วเรารู้สึกว่า ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณน่ะจะยิ่งเป็นคนสำคัญขององค์กรนะมันจะมีข่าวออกมานะคะจะมีข่าวหรือว่าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ฟังอะค่ะออกมามีการ offer บางคนอาจจะได้ตำแหน่งที่มัน อาจจะดีขึ้นนะคะคือมันเหมือนยังไงดีมันก้ำกึ่งนะมันก้ำกึ่งว่าอาจจะเป็นการโปรโมทงาน ที่คุณเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าคุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าจากบอสให้คุณคุมโปรเจกต์หรือทำโปรเจกต์อะไรที่มันสำคัญมากๆนะคะแล้วมีคนเนี่ยคอยจับจ้องจับตามองอยู่อย่างเงี้ยก็ได้นะคือตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าในมุมมองของเรานะคะคุณอะยังทำงานได้อย่างปกติไม่มีอะไรที่มันแย่นะคะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับคนที่อาจจะไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญมากเท่าคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดในการทำงานแล้วต้องเอางานเอามาทำเองแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักเพราะไม่มีใครช่วยแต่คุณเองก็รู้สึกว่าถ้าให้เขาช่วยอ่ะมันก็จะกลายเป็น ยังไงดีล่ะเหมือนเป็นดาบสองคมที่มาแทงคุณเองอ่ะเพราะว่า คุณเองก็ ถ้าพูดกันแบบตรงๆคุณก็ออกแนวเป็นคนที่ขี้ระแวงเหมือนกันนะคุณไม่ได้ต้องการให้ ต้องไปเทรนใครแล้วให้เขามาแทนที่คุณในวันหนึ่งอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องการให้มันมีในเรื่องของแบบการแทงข้างหลังเกิดขึ้นสำหรับตัวของคุณอยู่แล้วคุณพยายามปกป้องตัวเองนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะคะแล้วคุณก็สามารถทำได้คุณสามารถปกป้องตัวเองได้คุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณสามารถปกป้องตัวเองได้นะคะ ตอนนี้เนี่ย ใครที่กำลังมองหางานใหม่นะแล้วรู้สึกว่าคุณจะได้ยินข่าวนะหลังจากที่มันจะหายไปแบบพักหนึ่งเลยอ่ะมันจะมีการติดขัดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะหรือว่ามันมีการบล็อกมีการที่บางทีเนี่ยตำแหน่งงานการสัมภาษณ์งานอาจจะมีการหยุดชะงักไปพักหนึ่งตอนนี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันกลับมาสู่ปกติและคุณจะได้ยินข่าวหลังจากที่ไม่ได้ยินมานานสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยตอนนี้จะมานะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาได้คุณเองต้องรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าเราจะไม่ได้คือมันจะเหมือนมีความรู้สึกผิดหวังมากๆมีความรู้สึกที่ว่า มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจเราคิดอย่างเงี้ยค่ะคุณคิดว่าคุณจะพลาดโอกาสไปแล้วอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมาเหมือนเซอร์ไพรส์คุณ ท้ายที่สุดแล้วคุณก็คือผู้ชนะคุณคือ the winner นะคะเนี่ยดูสิ ด้วยความที่งานของคุณอะมันบ่งบอกอะถึงความสำเร็จอยู่แล้วนะคะสิ่งที่คุณทำทุกอย่างอะเราก็เลยรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีตุลไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องของการงานนะ คนที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับคุณนิดนึงนะคะต่างประเทศนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเองอาจจะเจอปัญหาได้นะคะเกี่ยวกับ ถ้าสมมติโดยเฉพาะเลยนะคนที่ทำเกี่ยวข้องกับการเงินแล้ว ต้องข้องเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยค่อนข้างมีปัญหาที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ยอดหรือว่าทวงเงินคืนไม่ได้ตามเป้าเนี่ยอาจจะเป็น ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศกับเรื่องของการเงินนะ คือมันเหมือนมันจะมีการติดตัวเครดิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เงินที่เป็นก้อนกลับคืนมาในช่วงนี้นะคะ คุณเองอาจจะต้อง เหมือนส่งจดหมายหรือว่าอาจจะต้องมีการแบบทวงถามหลายครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเองยังไปได้นะ ยังไปได้ดีมากๆเลย ยังสามารถที่จะแบบช้อปปิ้ง ยังสามารถที่จะซื้อของที่อยากได้ได้นะคะ ตอนนี้ยังสามารถใช้ชีวิตแบบ comfortable ได้นะคะ เป็น9เหรียญเนาะออกมา คือคุณยังมีความสุขสบายอะไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันเหมือนอีกใจหนึ่งของคุณน่ะ คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้สถานการณ์นี้อ่ะ เราต้อง save สิ เราต้องพยายามเก็บเงินมากขึ้นสิ เราต้องแบบ ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยในบัญชีอ่ะต้องมีเงิน นี่คือสิ่งที่เรารู้สึก คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเก็บเงินขึ้นมาทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ถ้าสมมติใครตอนนี้ที่ทำงานนะคะ อยู่แบบออนไลน์หรือว่าขายของก็ได้นะตอนนี้ ขายของอ่ะ ตอนนี้ต้อง คือยอดอ่ะ ยอดจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดได้นะคะ ไอ้เรื่องยอดที่ไม่เป็นไปอย่างใจหวังเนี่ย คือคนอย่างที่เราบอกเนาะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ ก็คือในธุรกิจอย่างเงี้ย คือต้องระวังเลยอะ คือขายของอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการณเดือนนี้ เพราะว่า ไพ่มันค่อนข้างขึ้นนะ เป็น5เหรียญที่ขึ้นมา คุณอาจจะต้องแบบเจอปัญหาในเรื่องของ cash flow อะค่ะ คือเกี่ยวกับกระแสเงินนะเนาะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ ต้องระวังไว้เลยอะเรารู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้กระทบกับชีวิตของคุณมากเท่าไหร่ เพราะคุณเองก็เหมือนยังพอมีเงินเก็บ ยังพอมีเงินสะสม หรือไปหาเงินจากทิศทางอื่นได้ แต่ ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่มันขาดเงินน่ะ มันอาจจะมีธุรกิจ หรือว่ามันอาจจะเป็นงานเสริมของคุณก็ได้นะคะ ที่ มันเคยทำเงินมาดีมากๆ แล้วมันมายอดตกนะคะ ในปีเนี้ย ในเดือนนี้อะค่ะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทิศทางตลาดหรือว่าทุกๆอย่างอะทำไมอยู่ไม่อยู่มันหยุดชะงัก แล้วจากที่เคยได้เงินดีๆ ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันพลิกผันพอสมควรเลยอะในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับคุณมันคือ Wheel of Fortune อย่างแท้จริงเลยอะค่ะ คืออะไรก็ตามที่มันเคยขึ้นอะเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงที่มันลงมา แต่ยังดีนะที่มันไม่ได้แบบลงแบบฮวบจนคุณไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ย คือยังดีที่คุณยังสามารถยังหาอีก เขาเรียกว่าอีกแหล่งหนึ่งของเงินของคุณได้ แล้วคุณเองก็ยังสามารถที่แบบ ยังสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้หรืออาจจะแบบ เทียบกับปกติพอได้อย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวถ้าสมมติว่าลำบากถ้าลำบากจริงๆก็จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นให้เงินให้ความช่วยเหลือคุณตลอดเลยอะค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะมันจะมีแบบ เหมือนได้เงินมาแบบลับๆอย่างเงี้ยได้มาจากคนที่ คุณรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เงินคืนมาแล้วอะบางคนอาจจะเป็นลูกหนี้ที่แบบเคยยืมเงินคุณไปนะคะแต่ในเดือนนี้เหมือนพอคุณจะไม่มีจริงๆอะคุณก็จะได้จากคนพวกนี้หรือไปทวงมาจนได้อะ นะ มันเป็นอย่างนี้มากกว่ามันอาจจะดูติดขัดไปนิดนึงนะคะในเดือนนี้แต่ว่าเดือนหน้าน่าจะดีกว่านี้นะเดือนนี้คือแบบ เรื่องของการเงินคือถึงแม้มันจะมีตัว Pentacles นะคะที่เป็นเกี่ยวกับเงินขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่า โดยรวมแล้วอะคืออย่างที่บอกถึงแม้ว่าสถานการณ์บนไพ่อะ สถานการณ์ในเรื่องของเงินจากธุรกิจหรือว่าเงินจาก ฮ็อบบี้ที่เคยทำมามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดือนก่อนๆแต่ถามว่ามันกระทบกับ ชีวิตของคุณมากไหมมันอาจจะไม่ได้กระทบมากมากๆขนาดนั้นแต่มันก็คงกระทบบ้างแหละนะมันก็คงกระทบแต่มันยังทำให้ คุณยังสามารถใช้ชีวิตแบบ comfortable อย่างเงี้ยได้อยู่ยังสามารถซื้อของยังสามารถใช้ของแบบดีๆราคาแพงๆได้อยู่โดยไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้มากอ่ะมันไม่ได้กระทบถึงขั้นแบบหูไม่มีข้าวกินหรือว่าไม่ได้แบบตรงย้ายหนีออกจากบ้านไม่ใช่นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นเมนหลักเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยชาว ลัคนาราศีตุลนะคะคนโสดมีคนเข้ามานะคะ เป็นชาวธาตุดินนะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนเคยเข้ามาแล้วก็ได้นะเพราะมีความเป็นหกไม้เท้าเข้ามาเหมือนเคยเข้ามาแล้วก็ออกไปเพราะว่าเขาเองก็เคยมีตัวเลือกที่เข้ามาเยอะๆในชีวิตของเขาเหมือนกันแล้วคุณเองอ่ะเหมือนภายนอกอ่ะดูเหมือนเป็นคนที่ดูแลยากเป็นคนที่เหมือนต้องเอาใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วความสัมพันธ์ครั้งนั้นอ่ะมันยังติดอยู่ในใจของคุณอยู่เพราะว่ามันทำให้คุณแบบเฮิร์ตมากๆเลยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนั้นนะคะคุณมันจบลงแบบที่คุณเองก็รับไม่ได้อะถ้าพูดกันตรงๆคุณรับไม่ได้แล้วคุณก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงด้วยว่าทำไมมันถึงไม่ work out ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันดูเหมือนว่าคุณสองคนจะคลิกกันมากมันดูเหมือนว่าคุณสองคนจะเข้ากันได้แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็น ในเรื่องของพรหมลิขิตที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็น Wheel of Fortune คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนถูกลิขิตให้มาเจอกับคุณมีสถานการณ์อะไรหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นแหละทำไมถึงต้องวนเวียนมาเจอกันตั้งหลายครั้งถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเฮิร์ตเพราะว่าทุกวันนี้มันเหมือนคุณเองก็ยังไม่รู้คำตอบอยู่ดีว่าทำไมมันถึงไม่สามารถเป็นไปได้เรื่องระหว่างคุณกับเขานะคะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ตัวของคุณเองอะตัวของคุณเองเหมือนเจ็บอะเจ็บแล้วเหมือนจำไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะตอนนี้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจถึงแม้ว่าเขาจะกลับเข้ามานะคะ อาจจะมีการคุยกันเขาอาจจะเข้ามาถามสารทุกข์สุขของคุณนะคะว่าโอเคคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วคุณยังเดา intention ความต้องการที่ลึกๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่คุณไม่สามารถเดาออกคนคนนี้เป็นคนที่อ่านค่อนข้างยากคุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยสามารถเดาใจเขาได้เลยตอนที่เขาเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะตอนนั้นคุณเองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาคิดยังไงอะแล้วคุณก็ มันเหมือนพอหลังจากที่คุณ ค่อนข้างเฟลอะเรื่องของเขาแล้วคุณรู้สึกว่ามันเข้าไม่ถึงคนคนนี้จริงๆอะแล้วไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะแต่เขาก็จะเข้ามานะแล้วรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาแล้วเขาเห็นคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า อยากที่จะกลับมาคุยกันนะเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขารู้สึกเพราะว่าเขาอะ อาจจะมีปัญหาอยู่กับคนที่เขากำลังคุยด้วยอยู่หรือเปล่าตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาที่เขามีกันในเรื่องของแบบ อาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นในเรื่องของการเงินที่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับคนรักของเขาเขากับคนที่เขาคุยด้วยอยู่ที่มันไปกันต่อไม่ได้หรือว่ามันมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ยมันก็เลยทำให้เขามองกลับมาแล้วมาเจอคุณที่มันเหมือนอ้าว ยังมีคุณอยู่นี่ เขาแบบรู้สึกว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ นะคะแต่วันนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า นะ มันเหมือนกับ เขาเองก็ชอบคุณมากๆเลยอ่ะในตอนที่คุณเจอเขาแรกๆเขาชอบคุณมากๆเลยบางทีคุณอาจจะมาก่อนคนที่เขาคบอยู่หรือคนที่เขากำลังคุยด้วยอยู่ปัจจุบันก็ได้นะคุณอาจจะมาก่อนด้วยซ้ำแต่มันเหมือนกับคุณสองคนมีอะไรที่มันกั้นระหว่างกันตลอดเลยบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่มันต่างกันมากๆมันก็เลยทำให้คนสองคนมองว่า อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ที่สุดที่สมควรที่จะคบกันต่อไปอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นกำแพงอย่างหนึ่งอะที่ทำให้คนสองคนไม่สามารถไปกันได้แล้วต้องแบบแยกกันไปคนละทางอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันหนึ่งที่เขาเองอะก็ตอนเนี้ยเหมือนอยู่ในปัญหาอยู่ใน อยู่ในจุดที่เขาเองก็ เหมือน ก็ค่อนข้างก้ำกลืนกับการคบกันต่อกับหรือคุยกันต่อกับคนที่เขากำลังคุยด้วยปัจจุบันเนี้ยเขาก็เลยเหมือนคิดถึงวันเวลาดีๆหรือว่าคิดถึงคุณที่เขามีความรู้สึกดีๆด้วยมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบอยากที่จะคุยกับคุณนะแต่การคุยระหว่างคุณสองคนน่ะเรารู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอะไรกั้นน่ะมันเหมือนจะมีความกากระอ่วนค่อนข้างสูงมันมีความรู้สึกที่ว่า ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเอายังไงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณกับคนรักของคุณนะคะ มันมีในเรื่องของความกังวลใจค่อนข้างสูงนะแล้วทั้งสองฝ่ายอ่ะเหมือนบ้างานด้วยกันทั้งคู่เหมือนแบบอยากประสบความสำเร็จอยากที่จะเดินออกจากความลำบากในชีวิตอยากที่จะเดินออกจากการที่แบบ ไม่สามารถที่จะเป็นนายของตัวเองได้บางคนนะคะคือคิดในแง่แบบนี้คือเรารู้สึกว่าคุณสองคนอยากที่จะ มีทรัพย์สินอยากที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างมันก็เลยทำให้ มันเหมือนความสัมพันธ์น่ะมันขาดความโรแมนติกมันขาดความหวานไปพอสมควรเลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แบบพยายามเดินไปหาจุดมุ่งหมายของชีวิตของตัวกันและกันอย่างเงี้ย แล้ว ยิ่งโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้ค่ะมันเหมือนคนสองคนน่ะ พยายามมากขึ้นในเรื่องของการงาน คุณยังรักกันอยู่ใช่แต่ว่า กว่าจะทำงานเสร็จกว่าจะกลับบ้านรับภาระหลายๆอย่างกลับมาถึงอ่ะมันกลายเป็นสภาพแบบนี้ไปเลยอ่ะมันเหนื่อยมันแบบไม่มีอารมณ์ที่จะมาหวานหรือว่าไม่มีอารมณ์ที่จะแบบ มานั่งใส่ใจความรู้สึกกันมาก แล้วอ่ะดูสิ มันกลายเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนน่ะอาจจะต้องมานั่งคุยกันแบบจริงจังด้วยอะค่ะว่าเฮ้ยจะเอายังไงนะกับชีวิตนะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันก็เหมือนกับ ต่างฝ่ายต่างไปคนละด้านเลยอะดูสิ เนี่ย มันไปคนละด้านเลยอะ คุณจะเห็นได้ว่าคน คนนี้เขาหันหลังใช่ไหมเขาหันหลังเลยอะ มันเหมือน ไม่รู้สิมันไปกันคนละทิศคนละทางเลยตอนนี้ถ้าไม่มีการคุยกันแบบ ชัดเจนอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่ ความสัมพันธ์มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ความรู้สึกมันอาจจะเปลี่ยนไปได้อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่เสริมนิดนึงนะคะ สำหรับคนโสดไพ่ใบแรกที่เราได้ก็คือ Conchromancy นะตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องของการที่เรามี เหมือนเซนส์เป็นของตัวเองนะคะเป็นเซนส์ที่ค่อนข้างแรงนะตัวนี้เนี่ยเขาพูดว่าคุณเองอ่ะยังมีความรู้สึกที่มันค่อนข้าง strong มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับคนบางคนหรือว่ากับเรื่องบางเรื่องนะคะ ในที่นี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับคนเก่าของคุณที่คุณยังมีความรู้สึกถึงเขาอะค่อนข้างแรงค่อนข้าง strong มากๆ ความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมอะมันยังไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปมากอะค่ะ คุณยังรู้สึกถึงเขาบางทีในความฝันของคุณ คุณยังมีเขาอยู่ในความฝันของคุณเนี่ยดูสิ เป็นไพ่ที่พูดถึงความฝันหรือว่าบางทีอย่างเงี้ยค่ะ คุณยังเอาเขาอะอยู่ในความฝันหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณ จุดมุ่งหมายของชีวิตของคุณ คุณยังมีเขาอยู่ในนั้นอยู่อะนะ แล้วบางคนอะมันมีในเรื่องของ deception นะคะ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองก็ไม่ได้เปิดเผยกับคุณเต็มร้อยในตอนที่คุยกัน คุณไม่อาจจะเชื่อใจเขาได้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่จริงแท้นะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่คุณรับรู้เกี่ยวกับเขา โดยที่เขาไม่ใช่คนที่เปิดเผยให้คุณรู้ แต่ว่าคุณเองอะไปหามาจนคุณรู้เองอะค่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าคุณไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหนคือเวอร์ชันที่แท้จริงของเขา อยู่กับคุณเขาก็เป็นอย่างหนึ่ง อยู่กับคนอื่นเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง คุณไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วตัวตนที่แท้จริงของเขาอะคือแบบไหน Healing family issues นะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อใจคนอื่นนะ ดูสิ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ค่อนข้างมีความขี้หึงหรือว่าเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะ trust ไม่กล้าที่จะไว้ใจใครง่าย ๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอันเนี้ยสืบเนื่องมาจากครอบครัวของตัวเองที่มันอาจจะมีปัญหาอะไรต่อเนื่องมา อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ อาจจะมีครอบครัวที่เขาเรียกว่าไม่ได้สมบูรณ์มากนัก มันก็เลยเป็นเหมือนแผลหรือว่าเป็นสิ่งที่ติดค้างในใจของคุณนะคะ มันก็เลยมีเหมือนมีผลกับเขาเรียกว่าความรักของคุณนะ มันมีผลกับการตัดสินใจ มีผลกับการเลือกคนของคุณพอสมควร True love นะคะ อะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะที่มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนคนนี้ค่ะ คนเก่าคนนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็น true love มันเป็นรักแท้อะมันเป็นความรักที่โชคชะตาเขาส่งมาให้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณยังเชื่อแบบ strongly believe มากเลยอะว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่เป็นคนที่เป็นรักแท้ยังไง การกลับมาเจอกันหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา มันคือสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่ แล้วคุณก็คาดหวังว่าจะให้เขากลับคืนมา จะให้เขาเนี่ยเปลี่ยนตัวเองแบบกลับคืนมา คุณยอมรอได้อย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าสำหรับคนโสดนะ ถ้าพูดกันน่ะ คุณยังรอคนคนนี้อยู่ แล้วยังไม่เลิกที่จะรอสักที คุณรอจนตัวของคุณเองก็ค่อนข้าง hurt ค่อนข้างเจ็บมาหลายครั้ง แต่คุณเองก็ไม่เคยหยุดสักที หยุดรักคนคนนี้คุณไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วคนคนนี้จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังที่จะแบบ ยังวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยจะยังไม่จบกันไปนะคะ ของคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่ไพ่ใบแรกคือ Coral's Wisdom นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างเบาบางมากๆเลยอะ่ะ เป็นช่วงที่ fragile มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนต้องใช้ความพยายามของทั้งสองฝ่ายมากๆนะคะ คือไม่ใช่ว่า คุณคบกันมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันจะไปทางไหนก็ได้ เพราะไหนๆก็คบกันแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูแลต่อไปหรอกอะไรเงี้ย คือไม่ใช่นะ ยิ่งคบกันมานานแค่ไหนอ่ะ คุณยิ่งต้องเข้าใจแล้วก็ต้องยิ่งให้มากขึ้นอ่ะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยดูสิ เป็นในเรื่องของ romantic feelings นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างละทิ้งตรงนี้มากๆเลย หรือว่าค่อนข้างไม่ได้แสดงออกถึงความโรแมนติก หรือว่าตัวความหวานความห่วงใย caring อะไรหลาย ๆ อย่างอะ่ะ เหมือนเขาจะค่อนข้างหลงลืมไปในช่วงนี้เขาเหมือนมีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขาพอแล้วอย่างเงี้ยเขาเลยลืมสิ่งที่เขาควรที่จะทำการดูแลคุณทำให้คุณรู้สึกว่าถูกรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวขนาดมีคู่ยังรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลยอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลคุณมากพอนะคะ Very soon นะคะ ไพ่ใบนี้บอกเราบอกว่าบางทีเนี่ยมันต้องมีการคุยกันหรือว่าต้องมีการทำอะไรสักอย่างเร็วๆนี้นะคะ โดยฉับพลันเนาะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ อย่างเช่น romantic feelings นะคะ คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากให้เขา เติมเต็มคุณมากขึ้น หรือว่าอยากให้เขาแบบแสดงออกถึงความรักมากขึ้น เรารู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะต้องหันหน้าคุยกันนะคะ หันหน้าเข้าหากันแล้วแบบปรึกษากันอย่างเร็วที่สุด อย่าให้มันเป็นปัญหาที่แบบ carry on ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่มันแบบปะทุออกมาแล้วถึงตอนนั้นอ่ะ คุณเองอาจจะไม่ได้อยากที่จะให้โอกาสของความรักนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยไพ่มันบอกว่าเป็น give your relationship a chance นะคะ นั่นก็คือการที่ให้โอกาสคนรักของคุณ หรือว่าให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้ในการที่ให้มันได้ไปต่อนะคะ เพราะบางคนรู้สึกว่าแบบมันน้อยใจ มันรู้สึกว่าคนรักเปลี่ยนไปอะรู้สึก บางคนอาจจะอยากหยุดความสัมพันธ์ นะคะ อยากที่จะออกไป เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ในคู่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้วอะมันไม่มีอะไรที่ต่างกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม บางคนอาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างหนักหน่วงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อย่างที่เราบอกมาโดยตลอดนะคะว่าการดูดวงไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเนาะ อย่างมากสุดก็ 70-80% อย่าเชื่อมาก อย่าให้การพยากรณ์แค่ 30 นาทีอย่างเงี้ย ไปทำร้ายความสุขของคุณทั้งเดือนนะคะ มันเทียบกันไม่ติดหรอก มันก็แค่เป็นเขาเรียกว่าเป็นการดูดวงแบบโดยรวมมากๆอ่ะ ไม่ใช่การดูดวงที่เป็นตัวต่อตัวที่มันจะมีความแม่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe Channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ